สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุปูสุคน ช่าง Official ครับพอกันช่วงสายๆของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าป่าหาเห็ดนะครับมาเก็บเห็ดหยังครับสิพาไปเบิ่ง นะครับว่า สิได้เห็ดหยังแน่ นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไป นะครับเดี๋ยวพี่น้องไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้สิได้เห็ดหยังครับผมจะมาหาเห็ดหยังครับนี่ ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องพ่อเห็ดแล้ว พ่อเห็ดแล้วพี่น้องเอ๊บเนี่ยคือเห็ดอะไรครับผม นี่คือเห็ดผึ้งด่างแหครับมื้อนี้มาหาเก็บเห็ดผึ้งด่างแหครับ ลักษณะมันจะเป็นจังซี่ครับ เรียกเห็ดผึ้งด่างแหครับ แต่ทางอื่นเรียกจังไดผมก็บ่ฮู้เด้อครับแต่ผม นี่เขาพาเรียกเห็ดผึ้งด่างแหครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนค่อยตัดขาพี่น้อง โอ้เป็นหมูเลยพี่น้องแกงแซ่บเด้อครับนี่ กึบกับกึบกับดีครับไม่ขมนะครับเห็ดผึ้งชนิดนี้ไม่ขม แกงแซ่บแกงอร่อยเด้อพี่น้องเลย ปลาตัวเป็นหมูเลยพี่น้องเพีย เห็ดผึ้งด่างแห โอ้ยปีกายบ่ได้กินพอดอกครับพี่น้องมันบอก เอาเฮ้ยปีนี้ออกเป็นหมูเลยคุณ อึ๊บโอ้เมื่อเอาไปมืดบ่พี่น้องมือนี่ นะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยขัดเอาพี่น้อง เก็บของไว้ก่อนจะดอกงามเลยเพีย เออเถอะ อุ้ยหางลังหมดห้ามเลย แตกแล้วหมด หมดลิ้นหมดลิ้น พี่น้องเลยมันมาเลยครับ คุณดีครับทั้งหลังเดี๋ยว เก็บทั้งนี้กันพี่น้องโอ้ยหมดคือมาแตกเนาะบาทเนี่ย ขอโทษขออภัยได้หมดเลยบ่ได้มาตั้งใจรบกวน มาเอาเห็ดซื่อ นะ แตะขึ้นมาเลยพี่น้อง กัดเถอะเนาะ อืม อืมอืมกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว งามเลย เออ เนี่ยพี่น้องเขี่ยมาก่อน หมดหลาย หยิบเอา ในเถ่ากับเอามัน เอาพี่น้องเพีย ของไว้นี่ก่อน มาเก็บหมูนี่พี่น้อง พาเบิ้งหมูเนี่ยเพียโอ้ยพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่นครับพี่น้อง อย่าให้คุณลำไยมาเก็บเอาครับ มาเก็บเอาเลย
ป๊าดคืองามแท้
เก็บเอาเลย คุณลำไยก็ได้มาหลายแล้วครับเลยมาคุณลำไยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพาไปเอาอีกหมูใหญ่
อุ้ย มาลีนไฟเด้นั่นมาลีนไฟเด้น
ดินไฟเนี่ย ทำรังมันแตกวางนี่ พี่น้องเบิ่งเอา
ป๊าดมางามค่ะ
ตัวดอกงามๆเลยโอ้
โอ้ยแต่มันเมื่อวานพอดีเนาะ
อืม
มื้อนี้มาสิย่างออกได้ไหมล่ะ
หมดคิ้วพูนทั้งพุ่นนี่ครับพี่น้องพุ่น มือหนึ่ง ใหญ่ๆเลย เก็บเอามือนี่ มันหมานแล้วพี่น้อง
งามเนาะ
มันจะดอกงามๆเห็นบ่ครับ เอา เก็บเอา เดี๋ยวเห็ดผึ่งดังแหพี่น้องแกงแซ่บ
นี่แหละแซ่บที่สุดเลยคือ
แกงแซ่บพี่น้องแกงแซ่บแกงแซ่บ เห็ดผึ่งดังแหนี่แกงอร่อย นะครับ
เบิ่ง
พยายาม มองหาอยู่พี่น้อง เอาเก็บทั้งพุทธมาเนี่ย ในเท่ากับบ่มันละ เห็นบ่พี่น้อง คักขนาดเลยเป็นหมูเลย
เออ
เก็บไปเลยนั่นละสวยๆพี่น้องเลย เห็ดเพิงดังแห แกงกุบกับกุบกับใส่ถุงไว้ แล้วก็หนึ่งใส่ถุงไว้พี่น้อง หนึ่งใส่ถุงไว้แกงนี้ครับแกงแซ่บพี่น้อง ไปเลยเออ บอนเคยเกิดแล้วครับพี่น้อง โดนฝนนำมันเลยจะเถ่ามันละบ่ เห็น
โอ้มันเฒ่าแล้ว
ล่างง่ายอันนี้เถ่ากระเป๋า ล่างง่ายพร้อมพี่น้อง ล่างบ่ยากคือ เฮ็ดดินทั่วไปเลยพี่น้องอันนี้ล่างง่าย
เฒ่าแล้ว
กรอบกุบกับกุบกับพุ่นละพี่น้องแซ่บ
งาม
กินกินลนตาแล้วพี่น้องเอามาปาดเอานี่นะ ปาดขานี่นะเก็บของไว้ พี่น้องได้ปาดขาก่อนนะเหยียบล่างหมดด้วยนะ
เอามากวางไว้บางหลังหมดเนาะ
นั่งฝั่งนี้ เออ
โอ้งามแท้
นี่ครับ คุณลำไยเก็บ ยางมามองเห็นหมูใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเอาหมูใหญ่ๆแต่ว่าหาเลาะนี่ก่อนได้คุณลำไย ตัดกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไปหายางเลาะอีกก่อนครับเบิ่งพี่น้อง หมูใหญ่ดอกงามเลยครับพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะครับพี่น้องพาพี่น้องย่างเบิ่งกันปุ้ยพุ่นนะครับพุ่น ครับเกิดขึ้นไหมพุ่นครับพุ่น เห็นไหมพี่น้อง โอ้ยหมูใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยมันหมานแล้ว ตั้งใจมาหาเห็ดอันนี้โดยเฉพาะละพี่น้องหมานที่เก่าพุ่นนะครับ เบิ่งครับพุ่น เบิ่งกระโดดพี่น้องเอ้ยอย่าไปยังไหนเบิดครับพุ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับเห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะครับโอ้ยพุ่น เห็นบ่พี่น้อง ลาบสาบมีแต่เห็ดผึ่งด่างแหเลยพี่น้องเลย งามเลยพี่น้องเลย เนี่ย มันหมานเลยพี่น้อง มามาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเลย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดผึ่งด่างแห นะคุณลำไยเก็บเลยครับ เก็บไปตัดขาไปอู้มีแต่ดอกงามใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ้งครับพุ่นนะ สอนครับมันนตะกร้าผมไม่ใส่ โอ้ย กระลากใหม่พี่น้องเลย เฮ้ย หมานหมานพี่น้องหมานหมาน แกงแซ่บครับ เฮ็ดนาแลเฮ็ดละโงกนี่ เอามาแลกก็บ่ยอมเลยครับบ่เปลี่ยนเลยบ่แลกเลยครับ กินเฮ็ดอันนี้ แซ่บพี่น้อง แต่ว่า แกงมันจะออกน้ำดำๆเนี่ย ก็แซ่บคือเก่า ยำกรุบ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 พี่น้อง เฮ้ยนี่นี่นี่ เอาเลย เก็บเอาเก็บเอามีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย เออเถอะดอกเห็ดพี่น้องเลย ตะอ่อนบ่ เท่าแล้วก็มี บ่ได้เข้ามา ดอกใหญ่ๆงามๆ ผึ้งด่างแหหมานคือเก่าพี่น้อง ตั้งใจมาหาเห็ดอันนี้แหละ งามเลยพี่น้องเลย แกงกุบกับกุบกับ เท่าบ่นะ
เท่า
เอาเลยเอาอยู่บ่
เอาเอาเราได้อยู่
พี่น้องเลย บึบโอ้ ดอกงามๆ แกงแซ่บๆพี่น้องเลย เห็ดผึ้งด่างแห
เท่า
ไปเข้าไปพุ่น พี่น้องเบิ่ง เข้าไปเลย ดอกนี้ อ่ะ พี่น้องเลย คักๆเลยน้ำด้วยนะ เป็นดอกเห็ดพี่น้อง ไปข้างหน้าพุ่นละพี่น้อง เท่าแล้วก็บ่เอา เอาไว้ นะ อ่ะผมก็จะเก็บกันพี่น้อง
อีกกองไว้
เก็บกองไว้ เขามาตัดขาพี่น้อง ก็อ่อนคักเออ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันเกิด คักขนาดเลย นะ
เสียดายเด้อเนาะ
อืม
คุณนายสูงมาบ่ได้ของ
เท่าแล้วก็มี พี่น้องเก็บกองไว้ก่อนครับ เบิ่งครับ ดอกเถากระบอกมันละพี่น้องเอ้ยเอาไว้โอ้ มันเถาแล้วพี่น้องนี่ แต่ดอกแข็งๆดอกเถาก็ทิ้งไว้ให้มันเกิดเป็นเชื้อคือเก่า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยครับพี่น้องคุณนะ เกิดเป็นแพรเลย มันมาล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย เนี่ย เก็บเอาพี่น้องโอ้ย งามครับพี่น้องเอ้ยงามครับ เก็บเอามันมันละพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย เก็บเอาเก็บเอา
เท่าแล้ว
ไม่เท่ากับเอามันละ เออเออ เดี๋ยวเอาแต่ดอกบัวเท่า แต่ดอกงามๆยางเลาะอีกเดี๋ยวพี่น้องเลย เข้ามากับพ่อรถ ดอกน้อยหลายก็บ่นะ อันดอกมันบ่ได้ตินนี่ ตัดขานี้
มันจะมังปีนนี่เด้มันบ่ได้เด้
เฮ้ย เท่าวะ
แข็งอยู่เด้ล่ะ
อึ๊บ จะดอกงามพี่น้องเลย สอนเฮ็ด ว่าบ่ออกพี่น้อง ออกอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ
งามนะพอดีพอดี
งาม
มันต้องถือฝน
โดนฝนมันเล็ก
นั่นคุณนายสู้ออกไปมันไม่ได้ถือฝน
ฝนตกเมื่อวานครับ ถ้ามาถูกฝนนี่โอ้ย แข็งดีขนาด นี่ถ้าผมไม่เห็นในพวกนี้ก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอาไว้ได้เลยล่ะ ไป ครับ มันแล้วพี่น้องมันแล้วไปครับพี่น้องหากันต่อ พี่น้องมาเก็บเอาพุ่นนะครับดูมันขึ้น โอ้ยขากิเละ งามเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นทั้งพุ่นก็มี
เปื่อยไหม
เอากินกับเถาหมดละพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเรียกเอาแต่ดอกเอาได้ละ งามเลย ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เห็ดพึ่งด่างแห เก็บเอา
โอ้ยบ่ได้
ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เก็บเอาทั้งบนนี่คือเอาทำ จะเฝ้ามันไปมาเอาทั้งนี้แม่ไกลๆเออ เก็บเอา ดอกใหญ่ๆงามๆ เดี๋ยวให้คุณลำไยเก็บอยู่นี่ครับ